สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกะอยู่ท้องสนามหลวงเนาะพี่น้อง จะเดินข้ามถนนไปทางฝั่งวัดพระแก้วนะพี่น้อง นี่คือรถเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้อง นี่เป็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ความสะดวกของประชาชนเนาะพี่น้อง นี่พามาชมเบิ่งชาวต่างชาตินะทุกคน ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวมาชมวัดพระแก้ว ทุกคน ป๊าดโธ่ ไป บ่น่าเชื่อว่ามันสิมีชั้นใต้ดินนะทุกคน พี่น้องเอ้ย มีแต่ชาวต่างชาติ อาตี้อาหมวย ฝรั่งต่างชาติ ชาวไทย ชาวพม่านะพี่น้อง แรงงานพม่าเต็มเลยทุกคนเลย ไปชมเบิ่งนำกันทุกคน ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะทุกคน ทุกคน เบิ่งติพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ความสวยงาม ทุกคน ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเอ้ย มาลองลงไปชั้นใต้ดิน โอ้ น่าเชื่อนะพี่น้องว่าหม่องนี้เป็นห้องใต้ดินนะทุกคน ไปลองไปเบิ่งอยู่ข้างล่างว่ามันเป็นจั่งใดนะทุกคน คนสิหลายขนาดไหนเนาะ ไป โอ้ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างในนะทุกคน โอ้ โห เย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำพี่น้อง โอ้ย อยู่ชั้นใต้ดินนะ ยังติดแอร์พี่น้องเอ้ย ติดแอร์อย่างดี อยู่ข้างใน คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย คน หลายแฮง ชั้นใต้ดิน ไปท่านผู้ชม นี่ ป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย อ๋อ คนหลายแฮงอีหลี โอ้ โอ้โห เย็นสบาย มีห้องน้ำพร้อมทุกคนเด้ เบิ่งติ อันนี้คืออยู่ชั้นใต้ดินนะทุกคน อยู่หม่องทางข้างบนก็จะเป็นวงเวียนนะทุกคน เป็นวงเวียน เป็นแยกถนน เป็นถนน ข้างล่างก็จะเป็น ห้องใต้ดิน โอ้ บ่น่าเชื่อทุกคนเอ้ย คนไทยก็เฮ็ดได้ขนาดนี้นะทุกคน นี่มีห้องน้ำพร้อมนะทุกคน ห้องน้ำ มีห้องหญิงห้องชายนะทุกคน ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย เย็นฉ่ำเลย อายา นี่พี่น้อง มีที่กรอกน้ำ มีที่กรอกน้ำพร้อมนะพี่น้อง กรอกฟรี กรอกน้ำ ทันสมัยหลายทุกคนเอ้ย กรอกน้ำ กรอกน้ำกินแบบกรอกฟรี บ่ได้เสียเงินนะทุกคน โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย บ่น่าเชื่อว่าเมืองไทยเขาเจ้าสิสร้างได้ขนาดนี้นะทุกคน พู้น เบิ่งตินี่ ป๊าดโธ่ พู้น เต็มเลยทุกคน อันยา พู้นนะ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย มันสิมีทางขึ้นทางลงสองทางนะทุกคน มีทางขึ้นทางลงสองทาง เดี๋ยวบ่าวทองสิพาทุกคนมาเบิ่งทางขึ้นฝั่งนี้นะทุกคน โอ้โห อลังการขนาดเลยทุกคนเอ้ย เย็นฉ่ำ อันนี้ก็จะเป็นทางออกกันนะทุกคน ทางออก เป็นทางออก ขึ้นบันไดเลื่อนนั่นนี่ ขึ้นทางนี้เลยพี่น้อง มีทางขึ้นทางลง ป๊าดโธ่ พู้นนะ มีเจ้าหน้าที่พร้อมนะพี่น้อง มีทั้งทหาร มีทั้งตำรวจพี่น้อง เต็มอยู่ข้างล่าง ดูแลบริการประชาชนเนาะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือว่าอาตี๋อาหมวยชาวจีน ฝรั่งต่างชาติ หรือว่าชาวไทยนะทุกคน โอ้โห ดูแลอย่างดี บริการอย่างคักเนาะพี่น้อง นี่เบิ่งตินี่ ป๊าดโธ่ นี่ส่วนที่ลงมาหลายๆ นี่ เขาเจ้าลงมาจากท้องสนามหลวงนะทุกคน ลงมาจากท้องสนามหลวง โอ้ หรูหราอลังการขนาดเลยทุกคนเลย ประเทศไทย เขาเจ้าเฮ็ดได้จั่งใดนะทุกคน เฮ็ดได้จั่งใด นี่เบิ่งตินี่ พม่าก็หลายๆ พี่น้อง พม่า เบิ่งนี่พี่น้อง เขาเจ้าลงมาตั้งแต่ท้องสนามหลวงนะ ฝั่งนี้นะ ลงมาจากท้องสนามหลวง พุ้น เบิ่งติพี่น้องเอ้ย บันไดเลื่อน ทางนี้ก็ทางขึ้นทางลง ทางนี้ก็ทางขึ้นทางลง ทางนี้ก็ทางออก ทางนี้ก็สิเป็นทางออกคือกัน ทางออกทางลงทางเข้า ทางนั้นก็ทางออกทางโอ้มีสี่ทางนะทุกคน มีสี่ทาง โปรดพี่น้องเอ้ยความสะดวกความสบาย ของเมืองไทยนะทุกคน นี่ เบิ่งเต้ท่านผู้ชมเอ้ย โปรด เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง นี่ท่านผู้ชมเอ้ย ป๊าดโธ่ นี่ พี่น้องเอ้ย อันนี้คือประวัติศาสตร์ที่ไปที่มานะพี่น้อง สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่รูปภาพ ภาพวาดสวยงาม เรื่องอารามนี่พี่น้องสวยงาม นี่เบิ่งเขาเจ้ามาถ่ายรูปพี่น้องมาถ่ายรูปเต็มเลย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะทุกคน ผู้ใดมาก็ได้ มาโทษท่านผู้ชมเลย เต็มเลย ผู้ใดมานี่ก็ต้องได้ถ่ายรูปนะพี่น้องต้องได้มาถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มานะพี่น้อง เพราะว่า แรงงาน ทุกชาตินะพี่น้องบ่สิว่าแรงงานลาวแรงงานพม่า แรงงาน ประเทศใดก็แล้วแต่นะทุกคนโปรด เต็มเลยอันนี้คือแรงงานพม่านะทุกคนเจ้ามา นี่ นี่พี่น้องความสวยงาม สวยงามแฮงพี่น้องโปรด ไปพี่น้อง แรงงานลาวก็หลาย แรงงานพม่าก็เยอะทุกคน ฝรั่งก็มี ชาวจีนก็มีทุกคน อันนี้คืออยู่ชั้นใต้ดินนะทุกคนโอ้โหบ่น่าเชื่อว่าชั้นใต้ดินมีแบบนี้นะทุกคนเอ้ยคน โธ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็ สิพาท่านผู้ชมออกไปเบิ่ง บรรยากาศด้านนอกนะทุกคน เบิ่งบรรยากาศด้านนอก ออกมาด้านนี้ทุกคนมาด้านนี้ คนเต็มเลย ฝรั่งก็หลายนะทุกคนหลายหลายฝรั่งก็ได้ โอ้ย มีห้องน้ำบริการอย่างดีท่านผู้ชม ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองสิออกไปด้านนอก ไปรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้านนอกนะทุกคน ไป นี่เบิ่งเขาเจ้าลงพี่น้องเอ้ย คนลงก็ลง คนขึ้นก็ขึ้นเนาะพี่น้อง โอ้ อยู่ข้างในนี่เย็นเย็นพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าเมืองไทยสิมีแบบนี้ทุกคนเลย สุดยอดจริงๆ ประเทศไทย แล้วบันไดเลื่อนตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย ตากแดดตากฝน เวลายามฝนนี่ ฝนมันสิบ่เข้าท่วม มันสิบ่ลงท่วมชั้นใต้ดินบ่พี่น้อง หรือว่าเขาเจ้ามีมาตรการจั่งใดเนาะพี่น้อง น้ำมันจึงบ่ท่วม ขนาดฝนตกนะ ฝนตกแฮงๆ น้ำก็ยังบ่ไหลบ่ท่วม เห็นบ่ท่านผู้ชม อันนี้คือบ่าวทองออกมาอยู่ด้านนอก นี่หม่องที่บ่าวทองเดินย่างเมื่อกี้นี่อยู่แถวนี้นะพี่น้อง อยู่ย่านนี้นี่ โอ้ น่าเชื่อนะพี่น้อง ว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดได้จั่งซี้เนาะทุกคน เบิ่งตินี่ ป๊าดโธ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิลองเดินชมเบิ่งย่านนี้นี่ อันนี้ก็เป็นอาตี๋เนาะพี่น้อง อาตี๋อาหมวย ชาวจีน นักท่องเที่ยวชาวจีนเต็ม ฝรั่งก็หลาย นี่นะพี่น้อง หม่องที่บ่าวทองลงเมื่อกี้นี่ เย็นเย็นข้างใน บ่น่าเชื่อนะพี่น้อง อยู่ข้างบนเป็นถนน แล้วก็สิเป็นวงเวียน ว่าง่ายๆ ซะเป็นวงเวียน นี่ บรรยากาศ แต่ลงไปข้างล่างเนาะ โอ้โห เป็นห้องใต้ดิน กว้าง เย็น สบายพี่น้องเอ้ย มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ มีหม่องนอนพักผ่อนนะพี่น้อง นอนพักผ่อน มีห้องน้ำ มีที่กรอกน้ำอย่างดีนะทุกคน สุดยอดอีหลีเมืองไทยพี่น้องเอ้ย สุดยอดแฮงอีหลีพี่น้อง นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้วนะทุกคน เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ